สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสวนบอนสีลูกอีสานอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาปล่อยไม้นะคะ ก็จะบอกว่าไม้บีเนี่ยคือโตเยอะมากนะคะ บีไม่ค่อยได้เปิดตู้นะคะ คือแบบโหมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ วันนี้ก็ มาปล่อยให้ราคาถูกเนาะ หลายๆคนก็เพิ่งเข้ามาเลี้ยงบอนสีก็อยากได้บอนสีที่ราคาไม่แพงนะคะ ในการ ไปเลี้ยงแล้วก็ มีงบน้อยอย่างนี้นะคะ แต่ว่าบางต้นมันก็ให้ถูกไม่ได้นะคะ บางต้นก็พอให้ได้นะคะ ก็ต้องดูไอ้นี่ไปเนาะ ดูตาม ฟอร์มไปเนาะ อย่างนี้ อย่างนี้ชื่อ ชื่อว่าไก่แก้วสวรรค์นะคะ ก็เป็นไม้ที่ ขายดีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ฟอร์มเริ่มใหญ่แล้วเนาะ บีไม่ค่อยขายไม้ฟอร์มเล็กนะคะ เพราะว่าถ้าไม้ฟอร์มเล็ก เยอะ เพราะว่าบางคนเข้าไปเลี้ยงนอกตู้เนาะ มันก็จะแบบว่าเอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยนะคะ อย่างเงี้ย คือไซส์ใหญ่หมดเลยเนาะ แบบนี้คือไซส์ใหญ่นะคะ ก็คือไปเลี้ยงนอกตู้ได้โดยที่ไม่มีปัญหาเนาะ อ่ะ ต้นนี้ชื่อว่าไก่แก้วสวรรค์นี่นะ เต็มเลย ปกตินะ บีก็ขายอยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบนะคะ แต่วันนี้ราคาพิเศษเนาะ เอาไปที่กระถางละสองร้อยนะคะ บีก็จะถ่ายรูปให้เลือกนะคะ จะหาต้นใหญ่ๆให้ก่อนนะคะ หาฟอร์มสวยๆให้ก่อน นี่นะ มีเยอะเลยนะคะ กระถางละสองร้อยนะคะ จากปกติสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็วันนี้จะบอกว่า จะมีค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งจะเป็นเหมาเหมาหกสิบบาทนะคะ สั่งกี่ต้นก็หกสิบบาทเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นไม้มีชื่อบีจะชอบอ่า อ่าเก็บค่าส่งหกสิบนะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกไม้อย่างเงี้ยบีจะเก็บค่าส่งห้าสิบนะคะ ต้นนี้ต้นนี้ชื่อว่า เมืองหนองคายนะคะ เป็นตับจังหวัดสวยเลยนะคะ ต้นนี้จะให้ราคาพิเศษเนาะ อ่า ต้นนี้บีขอที่ ราคา แปดสิบบาทนะคะ สำหรับเมืองหนองคายนะคะ ใครชอบก็จัดได้เลยเนาะ อุ๊ย อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะมีกระถางเดียวมั้งพอดี มองไปเห็นพอดีนะคะ อันนี้ชื่อว่า อ่า หมอสีน้อยเป็นใบกลมนะคะ อยู่ตับหมอนะ คือสวยมากนะคะ ต้นนี้บีขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หมอสีน้อย น่าจะมีกระถางเดียวด้วย <laughs> อันนี้ อันนี้พญานาคราชนะคะ มีเยอะเลยเนาะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ แบบนี้เลย สวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ บีมี จำนวนพอสมควรนะ ปกติบีขายอยู่เก้าเก้าเนาะ ราคาโปร แต่ว่าวันนี้บีให้ที่ราคา แปดสิบ แปดสิบบาทเนาะแปดสิบบาทสำหรับอ่า อะไรนะพญานาคราชนะคะใครชอบก็จัดได้เลยเนาะนี่ จะบอกว่าใครที่เป็นสาวกบอนกาบนะคะก็ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับต้นนี้จะเป็น อ่า นี่พระโมคคัลลานะนะคะเป็นบอนกาบอยู่ตับพุทธประวัตินะคะ ต้นนี้บีขอที่อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับ บอนกาบต้นนี้ชื่อว่าพระโมคคัลลานะนะคะ มาต่อกันที่ราคาถูกๆกันอีกเนาะ บีจะบอกว่าอันเนี้ยคือสวยมากนะ บีก็จะเอาฟอร์มสวยๆแบบนี้ให้นะ นี่นะต้นนี้ชื่อว่าสีเจริญกรุงนะคะเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากแต่ว่าสวยมากนะคะดูฟอร์มนะคะไม่เล็กนะคะฟอร์มใหญ่มากนะคะปกติบีขายอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะวันนี้เอาไปที่เก้าสิบบาทนะคะนี่นะสวยมากเลยนี่บีจะเลือกต้นใหญ่ๆให้นะคะถ่ายรูปให้เลือกนะคะนี่ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเก้าสิบบาทสำหรับสีเจริญกรุง อ่ามาต่อกันที่ พวกนี้มันจะเขียวเนาะบีก็จะไม่ขายหรอกเพราะว่ามันเขียวแต่บางต้นก็อาจจะมีสี มีสีอยู่แต่บางต้นมันเขียวพวกนี้มันจะเป็นสาวนครชัยศรีกับอ่าศิลานักปราชญ์นะคะแต่บีก็ไม่ได้ขายเนาะอามา คู่นี้ปกติแค่ต้นนี้ต้นเดียวก็ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะวันนี้เอาไปคู่นะคะคู่นี้เอาไปที่ อ่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ ได้ หมอชาญยุทธไม่ป้ายนะคะหรือว่าแผงแล้วก็ได้เจ้าพญานาหมื่นนะคะ สวยเลยนะคะนี่ คุ้มคุ้มมากนะคะ ฝากอุดหนุนบีด้วยนะคะโปรคุ้มๆแบบนี้นะคะ มัคควานรังสรรค์ บวกกับไก่เศรษฐีแบบนี้นะคะเอาไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทนะคะคุ้มมากนะคะบีจะบอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าปกติแค่ไก่เศรษฐีบีขายอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะก็คืออันเนี้ยร้อยหนึ่งได้ไปทั้งไก่เศรษฐีได้ไปทั้งมัคควานรังสรรค์ไม่ป้ายนะคะคุ้มเลยฝากอุดหนุนบีด้วยนะคะ พอเหลืออยู่ไม่เยอะนะคะต้นนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ มีขายอยู่เก้าสิบบาทนะคะศิลานักปราชญ์เผื่อใครชอบเนาะ แล้วก็ อ่า บอน เดือนกรกฎานะคะเป็นใบกลมสวยมากๆเลยเนาะใบกลมเดือนกรกฎาถ้าไซส์นี้ประมาณนี้มีขอที่หนึ่งร้อยบาทเนาะแต่ว่าถ้าเป็นฟอร์มสวยๆแบบนี้ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงฟอร์มสวยอันนี้ก็เดือนกรกฎานะฟอร์มสวยเลยนะถ้าแบบนี้มีขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า จะบอกว่าต้นนี้เขาจะเป็นด่างขาวนะคะ ชื่อว่า ดาริกานะคะ เนี่ยเขาจะเป็นด่างขาวเนาะ ปกติถ้าฟอร์มนี้ก็ประมาณ สี่ห้าร้อย นะ แต่ว่าวันนี้บีขอที่ สองร้อย บาทนะคะ ดาริกาด่างมาแล้วนะคะ เป็นดาริกาด่างขาวนะคะ ถ้าเป็นดาริกาด่างแดงก็จะราคาแพงไปอีกเนาะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นดาริกาเหมือนกันนะ แต่ว่าต้นนี้ บี บีว่าใบเขายังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เนาะ บีก็ให้ราคาเท่ากันนะ สองร้อย บาทสำหรับดาริกาแผงขาวนะคะ อ่ะ ไปต่อกันที่ ให้ที่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ไม่รู้ว่าเหลือกี่ต้นนะ แต่ว่าต้นนี้คือ ต้นใหญ่เลยนะ ที่จริงเอาไปเปลี่ยนกระถางแปดนิ้วได้เลยนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าหมอชาญยุทธนะคะ หมอชาญยุทธนี่ ต้นนี้บีขอที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เขาเป็นบอนป้ายแล้วก็ฟอร์มใหญ่แล้วไปเปลี่ยนกระถางแปดนิ้วได้เลยเนาะ บีจะบอกว่าสมัยก่อน <laughs> ถ้าเป็นไซส์นี้ก็อยู่ที่ประมาณหมื่นนะคะ หมื่นเลยเนาะ เป็นไม้ป้ายแดง พื้นเขียวป้ายแดงนะคะ เป็นใบออกกลมๆเนาะ นี่เลยสำหรับสายเหลืองของเรานะคะ จะบอกว่า ขายดีมากนะ เพราะว่าความเหลืองสวยของเขานะคะ ต้นนี้ชื่อว่าชัยจอมพลนะคะ ชัยจอมพลก็ บี้ขายอยู่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสองร้อยห้าสิบมั้ง แต่วันนี้บีให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชัยจอมพลนะคะ บอนเหลืองนี่ยังราคาดีราคาแพงอยู่นะ นี่เดี๋ยวบีก็จะถ่ายรูปให้เลือกนะคะ เต็มเลยเนาะ มีแต่สวยๆนะ อ่ามา มาต่อนะคะ ต่อกันที่นี่เลย ให้คู่เลย ต้นนี้ชื่อว่า มงคลทรัพย์ ส่วนต้นนี้ชื่อว่าทรัพย์เศรษฐีนะคะ นี่ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเนาะ เอาไปที่ ปกติถ้าเป็นต้นก็ต้นละร้อยห้าสิบนะ แต่วันนี้บีให้ราคาพิเศษนะคะ อ่าอะไรนะ ทรัพย์เศรษฐีกับมงคลทรัพย์คู่นี้นะคะ เอาไปที่ ร้อยสามสิบบาทนะคะ เอาไปคู่เลย ร้อยสามสิบบาทได้สองต้นฟอร์มใหญ่ๆด้วยนะ ฟอร์มไม่เล็กเลยดู ดูฟอร์มไม่เล็กเลยนะคะ มาจัดโปรให้จริงๆนะเนี่ย <laughs> คือยังไงก็ต้องมีในสวนนะ เพราะว่าเขาเป็นบอนเก่าแล้วก็เป็นบอนที่ อ่าขายดีตลอดกาลนะสำหรับต้นนี้ชื่อว่าวังทองนะคะ วังทองนี่เป็นบอนที่สวยมากๆต้นหนึ่งเลยเนาะ ปกติบีก็ขายอยู่ประมาณร้อยห้าสิบนะ แต่วันนี้เอาไปราคาพิเศษนะคะ เอาไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับวันวังทองฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยเนาะ ถ้าใครงบน้อยอยากได้ต้นเล็กนะ ต้นเล็กบีก็มี ต้นเล็กเมื่อกี้หนึ่งร้อยยี่สิบต้นใหญ่เนาะ ถ้าเป็นฟอร์มเล็กๆแบบนี้บีขอที่ อ่า ร้อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าวังทองเนี่ยเป็นบอนที่สวยตลอดกาลนะคะ ดูความกระดูกความอะไรของเขาเนี่ย ถ้าโตขึ้นมันจะแดงแบบนี้มันสวยนะคะ พอดีหญ้าบีไม่ได้เด็ดออกนะ เดี๋ยวจะมาเด็ดออกอยู่ อันนี้นะคะ จะบอกว่า <laughs> มีความอดทนในการเลี้ยงมากนะสำหรับต้นนี้ชื่อว่า รัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินก็ อู้ยเคยเป็นบอนที่ราคาแพงมาก บีซื้อต้นแม่พันธุ์มา แปดพันนะคะ ตอนนั้นสมัยนั้นเนาะ วันนี้ก็ ดินก็ยุบเยอะนะ ใครเอาไปก็ไปเปลี่ยนดินเอานะ เพราะว่าบีปลูกไว้นานแล้วเนาะ แล้วบินดินมันเริ่มยุบแล้ว แต่ว่าฟอร์มสวย นี่นะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ บีก็จะถ่ายรูปให้เลือกเนาะ ใครอยากได้ต้นไหนก็ค่อยเลือกเอาเนาะ ขอแค่บอกว่าโอเคสนใจรัศมีเงิน รัศมีเงินนะคะ บีปล่อยให้ ปกติก็จะกระถางละประมาณสองร้อยแหละ บีปล่อยให้ที่กระถางละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับรัศมีเงินเนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เลือกว่าชอบแบบไหนนะคะ นี่มีเหลือไม่เยอะหรอกนี่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แต่ว่าถ้าต้นไหนอ่ะ มัน มันไม่ค่อยมีด่างเลยบีก็จะไม่เอาให้นะบีจะเอาให้ที่แบบว่ามันมีด่างมาแล้วแบบนี้เนาะแบบนี้ที่มีด่างมาแล้วนะคะ มันเป็นต้นที่ชื่อดีมีความหมายนะสำหรับบอนสีต้นนี้ชื่อว่าเพิ่มทรัพย์ เอาไปเลี้ยงก็อาจจะได้ทรัพย์เพิ่มพูนขึ้นเนาะก็ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ นี่นี่ใช่เพิ่มทรัพย์หมดเลยนะเนี่ย ใครที่อยากได้บอนสีชื่อดีมีมงคลนะคะ แล้วก็วันนี้บีจะให้ราคาพิเศษเลยเนาะ ปกติบีขายอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้เอาไปที่เก้าสิบบาทนะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลย เอาไปเปลี่ยนอุ้ยดูราก เอาไปเปลี่ยนกระถางแปดนิ้วเลยเนาะสำหรับเพิ่มเพิ่มทรัพย์นะคะ สวยมากๆเลยนี่ ก็วันนี้ก็ขอ อ่าลงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าบีจะลงเป็นบอนสีอะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนบีด้วยนะคะ มีแต่บอนสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ